ธรรมนั้นพวกท่านทั้งหลายจงเปล่งวาจา ว่าสาธุสัตว์ สาธุ
ก็ขออนุโมทนากับกลุ่ม เพจบิ๊กเกรียนพร้อมทั้งแฟนเพจด้วยที่วันนี้ได้ ลงมาสอบถามข้อมูล วัดที่ทำการฌาปนกิจศพผู้ติดเชื้อโควิดที่วัดตะพาน นอกจากนั้นก็ยังได้ มีความห่วงใย พระสงฆ์แล้วก็เจ้าหน้าที่ฌาปนสถานหรือว่าสัปเหร่อที่ ทำการเผาศพผู้ติดเชื้อโควิดได้นำชุด PPE พร้อมทั้งหน้ากากแล้วก็พร้อมทั้งชุดยาสามัญทั้งยาที่จะใช้กินเพื่อป้องกันและรักษาโควิดทางวัดก็ขออนุโมทนาบุญ ขอให้ทุกคนทุกท่าน สัพพโรควินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง แคล้วคลาดปลอดภัยท่าน
องค์ใด พระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม
เราสั่งซื้อไว้เลยทางวัดตอนนั้นเราสั่งซื้อไว้100 ชุด ไว้100 ชุดไว้สำรองแล้วก็เราก็คิดว่าโอ้ยที่แรกนึกว่าจะไม่ได้ใช้ละคงเหลือเอาไปบริจาคตามจุดพักคอยต่างๆแต่ปรากฏว่าหลังๆมาให้ชักมาทีแล้วที่บอกว่าเราคำนวณไม่ได้เนี่ยคือบางทีเนี่ย
ธรรมนั้นพวกท่านทั้งหลา
บางโรงพยาบาลส่งศพมาเนี่ย เขาจะแจ้งมาว่ามีแค่คนขับกับคนช่วยยกหนึ่งคนนะเพราะฉะนั้นทางวัดต้องหาคนช่วยยกเพราะฉะนั้นพอมีคนช่วยยกมันก็เลยต้องใช้ชุด
ยจงเปล่งวาจา ว่าสาธุสัตว์ สาธุ
PPE เพิ่ม
ภาวนา
อันนี้บางวันก็ได้5
ดุจสรณะ
6 7 8 ชุดก็มีบางวันนะ
คือพระ
พร้อมกันเลยก็ได้เลยครั้งละ2 ศพ
รัตนตรั
2 เตาเนี่ยนะ
ย
แล้วก็อาจจะเว้นช่วงเวลาไปสัก3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงก็ได้อีกคู่หนึ่ง2 ศพ อันนี้พอดีช่วงที่ท่านเจ้าหน้าที่เขา
ธรรมนั้นพวกท่านทั้งหลา
ทำงานปกติ ซึ่งเขาลามาไม่ได้
ยจงเปล่งวาจา
ก็เลยจำเป็นต้อง ให้ลูกศิษย์
ว่าสาธุสัตว์
มาลองฝึกเผาแล้วก็ให้พระที่ท่านพอมีความรู้เรื่อง
สาธุ
ทฤษฎีพอเห็นการเผาการอะไรอยู่มาบ้างแล้วก็เลยเอามาเริ่มเผากัน
ภาวนาดุจส รณะ
ไม่เคยเป็น
คือพระ
ญาติโยมเขาเดือดร้อนมาเขาเสียชีวิตมา
รัตนตรั
เราก็ต้อง
ย
จัดการให้เขาอ่ะ แล้วศพเป็น โควิดมาเงี้ยมันรอนานไม่ได้ มาเข้าเตาก็ต้องเผาเลย
ก็ที่ขาดเหลือก็ตอนนี้ที่ติดต่อไปทางเขตก็คือเราขาดน้ำยาพ่น ฆ่าเชื้อนี่นะซึ่งบางทีบางฝ่ายสิ่งแวดล้อมของเขตก็บอกว่า มันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากแต่ว่าเราก็เพื่อความสบายใจ
ณตอนนี้อยากจะขอให้โยมทุกคนช่วยกัน มีระเบียบวินัยในตัวเองสวมแมสล้างมือบ่อยๆยิ่งเข้าไปในที่เสี่ยงเช่นโรงพยาบาลหรือในที่ชุมชน ให้ระมัดระวังตัวเองให้ดีอย่าไปพยายามอย่าอยู่ใกล้กับใครมากนักเพราะเราไม่รู้หรอกว่าใครเป็นหรือไม่เป็น เพราะถ้าเป็นขึ้นมาแล้วมันจะเรื่องใหญ่เราจะรักษากันลำบาก
ธรรมใด ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม